สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> ตู้ลมพาเลาะครับ พอกะตันยูวัดดีพอบุญครับ
เดี๋ยวนี้ใช่ถูกผู้รักเลยไม่กินเลย
พอหนูน่าจะเริ่มครับ
ผูกมังเก้านะคุณ เนี่ยมันผูกมังเก้านะ
มาทักทายสวัสดีพี่น้องยามเช้าครับพี่น้องครับโอ้ยนะครับมื้อนี้นะครับบรรยากาศดีครับฟ้าโปร่งครับ ออกมายามเบ็ดเพียดเบ็ดร้าวครับ
ก็ดีแท้
ออกมาแต่เช้ามืดครับยังบ่แจ้งระบบแสง สียังบ่พอครับก็บ่ได้ทำกันได้ปลามาสองตัวแล้วครับเขาใส่เกือบสิบเพียดสิบร้าวนะครับพี่น้องครับ แต่ละตัวครับพี่น้องครับ หัวคลิปเฮานี่ครับอู้ตัวหนึ่ง ปีงีปีของแท้เลยครับ เอาไว้ยังตานี่วะ โอ้ ห่วย คือบังแท้เบิ้งพี่น้อง ไปได้ไหมเออ บังป่าบังตาพี่ตาน้อง ปรากฏเท่ากับโอ้ยกองเจ๊งเค้กกับปรากฏเท่ากันเลย <laughs> พี่น้องครับครับมื้อนี้นะครับ กสิไปยามเบ็ดนะครับยามเบ็ด ยามเบ็ดร้าวเบ็ดเพียดครับเข้าไปเข้าไปใส่ทั้งดอนก็มีครับพุทธพุทธครับพี่น้องครับ ตัวพุทธให้ไหลของครับนะครับทั้งตะเวนขึ้นนะครับ เบ็ดจอมเขาก็ยามร้ายแล้วล่ะครับพี่น้องไงเออเห็นจังไดล่ะครับโอ้ยหาอยู่หากินครับตัวใหญ่นะหาไว้ขายครับ ตัวน้อยหาไว้กินครับแต่ว่าเบอร์นี้นะครับเบอร์นี้ตัวน้อยเขาก็กินนะครับ พวกเขากับปดปลานี่ครับ ตัวนี้เอาไปปั่นลูกปั่นเมียกินเออคนบ่ได้หาอยากกินปลาใหญ่ๆขายครับเออจื้อไว้เออ
ขี้ข้านได้กินปลาน้อย
เออขี้ข้านกินปลาน้อยครับ <laughs> คนดุหาดุทายขึ้นตะลบจะกินตัวใหญ่ครับโอ้สองเผ็ดสองเร่ากันนะครับพี่น้องครับได้ไปสองตัวแล้วครับ เอาอีกแล้วบ่ เฮ้ย เฮ้ยมีบ่ โอ้
เฮ้ยฉันว่าปลา
เฮ้ยดืดอยู่ไหม ยังรุดอยู่ครับยังรุดอยู่ครับพี่น้องครับ ยังรุดอยู่ครับโอ้ครับมันนะครับ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าว่าได้ว่ารุดเถอะนะ
โอ้นายก็บอก
โอ้ยผันมาของพี่น้องนี่
ว่าเบ็ดให้ของเหรอนี่
ปลากินเบ็ดของครับ
โอ้ลุกเลยบ่
โอ้ยเป็นสีนี่
ลุกไปแล้วบ่เฮ้ย
เอาสุดแล้วบ่ดิ
ยังไงมันกินเบ็ดของยังวะ
โอ้
ให้ลองดูบุ ยังอยู่ยังอยู่
ยัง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 พี่น้องยังว้าตัวรุ่นขนาดเลย
ยังของบ่ ของบ่ให้ลองลงกูดู
ให้ลอง
เออ
เออ
หอยล่องไปว่าล่อง
คือว่าบ่เข้า เบ็ดนี่ก็ได้
ปลามันไปเกี่ยวนี่นะดู
ไพ่ลองแปลว่าล่มนะ เฮ้ย
ลึกเลย
โอ้ยดึงไปดึงมาปฏิคาดซะละ
อืมปลาจะขาด
อ่าเรารุ่นนะครับว่าสิได้ป่ะครับโอ้โหตัวนี้อะไรตัวใหญ่แท้ๆครับ เฮ้ยเอาเหือดันพอได้ป่ะ โอ้ โอ้ เอาลุ้นๆครับภาวนาครับภาวนาครับ
บ่ได้เลย
โอ้ยจ้ะ
หายปลาตัวนี้เปลี่ยน
ตัวเก่าวะค่ะ ที่จะได้ปะ
อืม
เอาไหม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  นั่งพักสักก่อนครับพี่น้อง
บ่อนตับ
ฮะ โอ้ตองคือมาอยู่ไกลใช่ปะ
ตายก็
เอาขึ้นมาย่างกล้องอันนี้วะ
เกี่ยวเพียบเลยนะเนี่ย เกี่ยวเพียบก็ดี
นี่กัน
ถ้าเกี่ยว
เอาเอาดิ
ขอมาดูขอใช่แล้วขอ
หืม
ขอใช่แล้วบุญ
เฮ้ย
ไป
เอามาดูขอมาก้อน
มันที่ไหน
คลื่นซะเนี่ยมองได้คลื่นซะเนี่ย
นี่ทั้งหุ่นตัวหนาอาจารย์
นี่คือบ่เห็น
ยกมือนะ
พระนะอาจารย์ เป็นเรื่องจริง
จะได้เสียเอาได้จ้ะ เอาละครับมาลุ้นครับพี่น้องครับสิได้บ่ครับพี่น้องครับ
ยังจะไปอยู่ บีไม่น่าจะปัดเพียบเลย
โอ้ปัดเลย
ไป ไม่
เอาเลยปลากันเลย ว้าวโย โอ้
อย่าเด้อ
โอ้มันเกาะเพี้ยนเขา
เอากอเพียบมายังวะ
โอ้โหพี่น้อง
บ่ได้
สับตัวเลยนะครับพี่น้องเอ้ยดูนี่ โอเคนะครับอันนี้ก็จากไปนะนี่ก็ โอ้
มีของกันวะ
เออ
แล้วมันก็บ่ของกับกูด
โอ้ยป่ากันแล่นเข้าใต้วะบริโซพีเซอร์น้อง โอ้ยจับเกียดจับงอกอะไรมันมีตัวนึงบ่ไม่ขาวๆยังอ่ะ เป็นปลาบุตรตินะ โอ้
เด็กเขียดก็
สามตัวแล้วครับพี่น้องครับสามตัวแล้วครับ ชวนปลาครับให้เบิร์สูงสูง นี่
เขียดเจ้าของไปไหนขาดเลย
เห็นไหมครับ เบิบเบิบเบิบตัวเมื่อกี้ครับไงครับ
ว่าปวดมือ
โอ้ยมือนี่สามเพียดสามตัวครับพี่น้องครับ
บ่หนามันกินมันล่างกูบ่ได้ตัว
โอ้โหทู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  โอ้ ของแท้ตัวนี่ โอ้หากินหมานตัวนี่ดิโอ้สองเท่านี่วะ ขนาดเลยสองเท่าเลยครับ อีชาบุญ
วันนี้พอเงีย
ชาบุญ
พอเงียมันโหดนี่
<laughs> เหยื่อที่ใช้นะครับเป็นเหยื่อเด็ดนะครับเหยื่อเด็ดนะครับ
โลสามโลสี่โล
ไม่ยอมบอกใครเพราะว่าเป็นปลาแค้วใกล้เขาห้ามบอก เออเนี่ยเด็ดปลาเขียวไก่ครับกิโลละเท่าไหร่ก็สองร้อยวะ
สามร้อย
กิโลสามร้อยล่ะ
เนอะ
โอ้
ตัวไหน
ตัวใหญ่สิ
ปลาตัว
ตัวน้อยสองร้อยอยู่ตัวใหญ่สามร้อย
ขนาดขนาดโปมือบ่ใช่นี่สันติก้อย
โอ้ใหญ่เนาะ
โอ้กับปูมือผู้เลยใหญ่กว่าปูมือก็มี
โปมือ
ไปไปแม่เป็นยังดีนี่ ไปเดี๋ยวนี้
ว้าย ตามจริงนี่ตามจริงนี่ตัวใหญ่มันน่าสิราคาถูกเนาะมันได้น้อยตัวนี่แหละ ตามได้น้อยลังนี่แหละ <laughs> สะดวะ
นะเบ็ดมีเบ็ดเบ็ดเจ้าของและของเพียงเจ้าของขาดตรงนี้แหละ
โอ้ยด่ากันด่าเจ้าของเนาะ อืมโอ้พี่น้อง
ไปกระเดียดมันเรื่องแล้วเบ็ดไปเบ็ด
<laughs> ที่แท้แม้นเบ็ดเฮาเอาขึ้นมาเบิ่งแล้วแม้นเบ็ดเฮา
พอดีเบ็ด เออไปพอดีพอดีเลย
เบ็ดเจ้าเบ็ดข่อยคือกันนี่แหละ
ได้สี่ห้าละ
อยู่นี่มีแต่เบ็ด
<laughs> โอ้
ใส่กระบอกต้มบ่ได้ทิ่มบ่ได้เอาเลย ทิ่มเลย
โอ้ทิมเลยมันซะโอ้ตันนายครับตันนาย
ผมคือว่าทิ่มเพียบ
เฮ้ยอ่า ใช้ไปดิดูใช้ไปดิ ปูขาวๆนี่วะ
นี่แหละ
ของเพื่อนดีนี่ ของเพื่อนดีครับดิโปครับโปเขาเรียกว่าโปครับเอามาหมายครับโอ้นี่นี่ครับพี่น้องครับ
เขาการพูดอะไรการการ
จันไผ่นี่ โอ้หมูเปื้อกันได้เมื่อวานนี่ อืม สวัสดีครับเท้าอันนี้เขาว่าเท้าอ๋อครับพี่น้องไม่ใช่เท้าเท้าคือเอาเสียมลงไปกันงัดขึ้นกับพี่น้องเท้าครับ เอามาดูหน่อยครับอ่ะถามเพื่อนก่อนนะครับมีส่งสัญญาณหรือเปล่าส่ง ยังยังบ่พอเนาะ อ่ะเพื่อนยกเพียร
เบิ่งเบ็ดก่อนบ่ากี่เบ็ดอ่ะ เบ็ดขั้นบ่เบิ่งในแม่แล้วบุญ
เดี๋ยวมาดู
โอ้ยมีแต่ซื้อได้เลยดิ
โอ้ยปวดแหกันยังเอาปวดปลาแล้วแหนี่
ดืดๆบ่ บ่มีเลย อ่ามิจัด มันจะได้เยอะอยู่วะครับพี่น้อง
พอได้สี
เฮ้ เพียดหนึ่งราวหนึ่งเนี่ยครับเฮาสกัดสิมัดเบ็ดใส่เนี่ยประมาณหกสายเจ็ดสายครับป้านี่บ่เกินนี้ครับ
ตัวนี้ตึกๆเลย
ไม่ตึกตึกตักตักเลยครับพี่น้องครับ
หลอดขนาดเป็นตะไน ฝ่ายนี่ก็ต้องเรียกเนี่ย
<laughs> เออ ฉิบหายปลาเหยื่อครับมันร่อนครับ
นี่มันหน่อยเดี๋ยว
บ่ได้เลยนี่ ลุก
อ่า
ได้เลยใช่ไหม
บ้าก ว่าวีลุบไปลุบแต่เดินโอ้นี่คือตาเวนครับ มิดจัดครับเพียนนี้ครับพี่น้องครับมิดจัดมิดไม่ไม่
มีกลาง
ชมบรรยากาศถาครับชมบรรยากาศถา
ว่าเอ็งสิไปไว้อยู่กลางคลองพุ่นล่ะ
อืม
ปลาใหญ่
แต่กะยาครับพี่น้องครับมื่อนี้นะครับ พอบุญเพิ่นว่ามันสิบายอยู่กลางของมันให้มันบายมา ได้สามตัวแล้วครับมื่อนี้ประมาณห้าห้าโลแล้วครับห้าโลประมาณ สามตัวได้นะห้าโล โอ้ยวาสนามือนี่ครับพี่น้องเอ้ย ตุลบมามีแต่ของกาบของมือนี่ เฮ้ย โอ้ยจะดึงขึ้นจะได้นะ
ติ่ง
อิงติ้ง
บัวติ่งเลยป่ะ
พี่น้องเอ้ยอิงติ้ง เฮ้ยดัน โอ้ย เฮ็ดจังได มันเพียดคลองมันบ่เป็นเบ็ดคลองนี่ ฮะเอาล่ะ <coughs> ปลาดึงเข้าบ่ซะล่ะ
จะดิตู้ก็ขาด
<laughs> อ่าลุ้นลุ้นลุ้นครับพี่น้อง
โอ้เมื่อยเมื่อย
โอ้เมื่อยสัตว์
ไหวแล้ว
เมื่อย เจ็ดสิบห้าปีเลยครับ <laughs> เจ็ดสิบสี่เนาะ เจ็ดสิบสี่ปีนะครับโอ้บ่ธรรมดา ตุลมพะเลาะหกสิบสองครับ จักสิตายมือใด เหือแห้งกับบ่มี
ออกอีกแล้ว
ค่อยล่ะ โอ้ย
ออกอีกแล้วออกอีกแล้วออกอีกแล้ว
ป่า ป่ากับบ่มีพี่น้องเอ้ยติดสมบรรยากาศ ว่าสิมาเอาปลาล่าปันพีปันน้องเบิ่งมีจัด
โอ้ออกไปแล้ว
หึ
ขึ้นแล้ว
เนาะ ไม่มีอาการเลย
ลงอีก
เยอะโอ้ไม่ปลาลูกเนื้อครับ <laughs> นึกว่าเอาแล้วครับต้องแรงครับ ปลาเสียบใกล้ครับพี่น้อง <laughs> ไม่มีแล้วโอ้ย ได้แต่ปลาไทยนะพี่น้องครับ มาครับ เดี๋ยวไล่เพิ่นออกเป็นปลาไทยก็ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่ให้น้องเบิ้งไง ปลาไทยฮะ ปลาเล่าอายนะจักแสดงหนังนี่นี่ปลาไทยครับพี่น้องครับ ของแท้ได้ฮะ ของแท้ของแท้ เออครับพี่น้องครับ <laughs> เออโอ้ ครับพี่น้องครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ <laughs> ว่าจะ เจอเด็ดเพียงแต่สามตัวสี่ตัวคือมือว่านนะครับบ่มีครับนี่นะครับได้แค่อยู่ทั้งไทยเฮ้านะครับสองสามตัวนะครับพี่น้อง ครับ
ของ
นะครับมื้อนี้นะครับจากลาพี่จากลาน้องไปได้ครับเด้อ นะ พอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้อง พี่น้องเบิ้งกับเบิ้งให้จบครับบ่เบิ้งมื้อนี้กับมื้ออื่นยังเบิ้งนะครับ เบิ้งวิถีชีวิตของพี่น้องที่อาศัยอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำโขงนี่แหละ มื้อนี้จากลาพี่จากลาน้องไปหากินข้าวกินน้ำครับหาเวียกหางานไปบุญไปท่านครับพี่น้องครับไปแล้วครับนะครับ